ที่นี่บ้านนอกอเมริกานะคะของรัฐอิลลินอยส์จะเป็นรัฐที่มีผลิตผลทางการเกษตรอย่างเช่นข้าวโพด ถั่ว ฟักทอง เยอะแยะมากมายเลยนะคะในช่วงนี้ ผลิตผลอย่างเช่นข้าวโพดก็เริ่มออกฝักแล้ว ก็จะมีสีเขียวสดชื่นไปหมดแบบนี้ นั่นก็หมายถึงว่า ปลายปีก็จะทำการเก็บเกี่ยวผลิตผลทางการเกษตรเหล่านี้แล้วค่ะ ถนนของที่นี่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าอาจจะมีหลุมมีบ่อบ้าง นั่นก็หมายถึงว่าเป็นโซนนอกเมือง หรือเป็นโซนของบ้านนอก โซนของชานเมืองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถนนหนทางของเขาถึงแม้ว่าจะดูราบเรียบ แต่เวลาที่รถวิ่งมันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นธรรมดานั่นเอง มันขึ้นอยู่กับสภาพของถนนนะคะว่าถนนสายไหนเขามีการพัฒนามากน้อยแค่ไหน บางสายก็จะเป็นถนนเหมือนบ้านเรานั่นแหละนะคะ ไม่ได้ต่างกันมากนัก ถ้าหากว่าตามชนบทหรือตามบ้านนอกแบบนี้